สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน เพื่อนๆน้องๆพี่ๆก็ มาเจอกับลุงเปียกเนี่ยเป็นประจำแทบจะทุกวัน เรื่อง ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และการ ที่อยู่อาศัย ทุกๆอย่าง ก็ตามธรรมดา ลุงเปียกก็มีลูกๆหลานเยอะ แถวต่างจังหวัด เพราะฉะนั้น ลูกหลานก็เลยส่งข้อมูลมามั่งอ้าว ช่วยขายให้หนูหน่อยตรงนู้นก็มี ทั้ง หลานชายหลานสาวเยอะแยะ เอามาก็เอาส่งมา ส่งมาให้อานี่แหละ เดี๋ยวอาจัดการเองแต่ข้อมูลต้องชัดนะ ข้อมูลต้องชัด ต้องเป๊ะนะ แล้วก็ต้องได้จากเจ้าของโดยตรง นะ ไปได้ต่อทอดบางทีไม่เอาเอาเลยของเจ้าของโดยตรงเลยนะอย่างนี้เลยช่วยเหลือกันได้ ไปโฆษณาผ่าน YouTube นี่กันละ ก็ตอนนี้ก็มี นี่ละหลานสาวที่ <coughs> ระยอง ก็ส่งมาให้ บอก ช่วยหน่อย ก็ ขายสวนยางพารา7 ไร่นะ7 ไร่ ใกล้ถนนเลียบเมืองแกลงจังหวัดระยอง โฉนดคุดแดง โฉนดคุดแดงก็คุดแดงกันทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโฉนดอ่ะ ในราคา8 ล้าน นะ8 ล้าน7 ไร่เนี่ย8 ล้าน มาที่ ระยองนี่ พูดตรงๆ กำลังบูมมาก เป็นที่ ต้องตาต้องใจของ ผู้ที่จะมาลงทุนเยอะมาก พอทำเท่าที่ดูฟังดูแล้วจะมีคนจะถามถึงเรื่อง ที่ระยองเยอะมากครับ นะ ที่นี่ก็เคียงหมู่บ้านจัดสรรนะฮะเคียงหมู่บ้านจัดสรร ใกล้เส้นทางคมนาคมเดินทางสะดวกเอาว่ากันอย่างนั้นเดินทางสะดวก ถนนรอบทิศทาง ถนนรอบทิศทาง ยางกำลังกรีดใหม่ กำลังกรีดละพูดง่ายๆ ก็สนใจก็เปียก8899เบอร์โทรก็ 0879149364 สอบถามได้ทุกเวลา นะ แต่จะเอาข้อมูลที่ ชัดเจนก็นู่นเข้าไปนู่น เข้าไป ที่ YouTube ก็ที่กำลังประกาศอยู่นี่แหละ <laughs> ก็อย่างที่ประกาศอยู่นี่แหละครับเนี่ยพอข้อมูลเพราะอันนี้ก็ต้องไป ลงไปที่หลายๆแห่ง นะ ก็ เป็นที่ว่า อำนวยความสะดวกทุกอย่างคือตรงที่ YouTube นี่นะครับนะ เดี๋ยวจะ ลุงเปียจะให้ไปดูสถานที่แท้จริง เป็นยังไง มาดูผังตำแหน่งที่ดินก่อน มานี่ผังตำแหน่งที่ดิน ตรงนี้นี่ ก็พูดง่ายๆว่าเนี่ยนี่ผังตำแหน่งที่ดิน นี่ นะ แล้วก็จะนี้ไปดู ได้ครับไอ้นี่ถนนเลียบเมือง ถนนเลียบเมืองนครน้ำเมืองแกลงนะ มีถนนรอบทิศทางเลยครับนี่ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีก ช็อตหนึ่ง นี่ครับ นี่ผังในแผนที่ ผังในโฉนด นี่ในโฉนดว่าจะเหมือนไหมตรงกันไหม นะ ตรงกันไหม นะไม่ได้ ลุงเปียกถ้าจะทำงานอย่างนี้ต้องพิถีพิถัน นะ คือต้องข้อมูลต้องชัด ต้องชัดเจน นะ นี่ผังเมืองสถานที่ตั้ง นี่ ถนนเลียบเมือง ก็มีถนนต่างๆหลายสายครับสำนักงานขนส่งจังหวัด ระยองสาขาอันนี้ก็ กี่กิโล โลตัสแกลงนะฮะอยู่นี่ ก็อยู่ในศูนย์กลางของความเจริญแหละครับนะอยู่ทางศูนย์กลางความเจริญ7 ไร่นี่ครับ ครับก็ พิจารณาเอาครับ นี่ใบโฉนด นะ โฉนดชุดแดงโฉนดคุดแดงคุดแดงนะนี่โฉนดคุดแดง ก็นี่ผัง นี่ครับผัง เป็นผังที่ว่า ตรงกันที่ โฆษณา นะ เพื่อ ไม่ให้สับสนกับผู้ที่สนใจอยากจะซื้อ จะหานะครับเพราะว่าจะใช้ดุลยพินิจในการตัดสินใจครับผม นี่ก็ทาง <coughs> เข้าที่ นะครับ ทางเดินเข้าที่ โอ้ สะดวกสบายมากเดี๋ยวนี้ นะครับ ที่ตรงนี้ นะยังมีเยอะแยะ นี่ก็ เป็นต้น นี่ผมว่า ประภาศูนย์กลางนี่ก็ไม่น่าจะ อย่างนี้ต้นนี้ก็ไม่ อาจจะเป็นหน้า10นะ หน้า10หรือหน้า8หน้า10หน้า8นี่แหละครับนะ นี่ก็ใหญ่พอสมควรนี่ก็กรีดได้แล้วนี่ นะ นะครับ สนใจก็ลองมาดูครับ นี่ อันนี้นี่กำลังกรีดอยู่ ครับ นะครับลองสนใจก็ลอง ถามไถ่มา ผมก็ให้เบอร์คุยกับเจ้าของท่านเลย นี่ทางไปเนี่ย บ้านหนองปลือ บ้านหนองปลือ บ้านหนองปลือโอ้ถนนหนทาง รู้สึกว่า มันสะดวกสบายมาก ตรงนี้ครับ นี่ครับถนนก็เข้าไปเลยเข้าไปถึงที่เลย ผ่านที่เลย นะ นี่ก็ภายใน นะภายในครับ นะพื้นที่นี้มีถนนนะถนนรอบเลยไหมนะเห็นไหม ถนนนะรอบเลยเนี่ยถนนเนี่ยนะครับผม นี่ครับ นะ ภูมิภาพของ พื้นที่โอ้ร่มเย็นร่มรื่น นะครับร่มรื่นมาก นี่ครับบรรยากาศเช้าๆบ่ายๆโอ้สุดเยี่ยม สุดเยี่ยมมากครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่า เนินขึ้นไปช่วงตรงนี้มันจะมีบ้าน จัดสรรนะบ้านจัดสรรบ้านรีสอร์ทอยู่นะนี่ครับ คือความเจริญ ติดติดกันเลยครับอยู่ติดติดกันเลย ก็เป็นความภาคภูมิใจ ของที่แต่ว่าพูดจริงๆว่า ก็อยากจะ เปลี่ยนบรรยากาศในการทำกินบ้าง ขาย นะขายเพื่อว่า สมบัติผัดกันชมว่า <laughs> สมบัติผัดกันชมครับ ว่าอย่างนั้น ก็ อย่าลืมครับ สนใจก็ ถ่ายถามกันมาครับนะ นี่ครับ paek8899 0879149364 นะครับYouTube ก็ นี่ก็ เซฟระวางเลยที่ Google เข้าถึงนะ แล้วก็มีที่ดินอีกเยอะแยะมากมาย ที่ลุงเปียกเป็นผู้ประกาศข่าวขาย วันนี้ก็ ขอ สวัสดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ